สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ผมสู่ฝันมาที่สำเร็จ และเที่ยวไปทั่วทิศกับพี่วี แชลแนล ขอนำท่านผู้ชมทุกท่าน มาชิมน้ำผึ้งสดๆ อ่าที่อยู่ระหว่างเส้นทางจากอำเภอท่าตูมมารัตนบุรีนะครับ วันนี้ วันนี้ผมได้รับเกียรติจากน้องเจ้าของร้านนะครับ ที่อนุญาตให้ผมได้ถ่ายทำและนำเสนออ่าน้ำผึ้งแท้ และวันนี้ ท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ จะได้ทราบว่าน้ำผึ้งแท้และเทียมนั้นเป็นยังไง และน้ำผึ้งทุกรัง อ่าน้องๆพ่อค้าแม่ขายที่ขายอยู่ริมทางเอามาจากไหน วันนี้ผมได้รับเกียรติจากน้องคนหนึ่งนะครับ อ่ะแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำนะคะ เป็นแม่ค้าขายน้ำผึ้งค่ะ
จ้ะ
เป็นน้ำผึ้งป่านะคะ
ลูกขายมานานยัง
ขายมาเกือบ สามสี่ ปีแล้วค่ะ นี่เข้าปีที่สี่
อ๋อ จ้ะ แล้วน้ำผึ้งพวกนี้เอามาจากไหนครับเนี่ย
เพิ่นไปหามาจากหลายที่ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าบ่ บ้านเราก็มี เพิ่นจะไปหา ถ้าเพิ่นไปทางบุรีรัมย์เพิ่นก็จะไล่ เพราะว่าเพิ่นจะไปหามื้อต่อมื้อ
ครับ
บ่ได้แบบว่า ส่วนมากจะบ่ค่อย เพราะว่า
พูดต่อเลยครับไม่ไรฮะ อ่ะทีนี้ทีนี้ใครเป็นคนหาแฟน
อัน แฟนไปหาก็มีค่ะ แต่ว่าส่วนมากก็จะรับเหมาเพิ่น
อื
จ้ะ แบบว่าจะมี
ม
มีคนหา
อืม
มีคนหาแล้วก็หนูก็จะเป็นผู้รับเหมา
อืม
เพิ่นคนหาก็หาหนูเป็นคนเหมา
ครับ
เพิ่นหามาเพิ่นก็เหมาให้จั่งซี้แหมคะ
ครับ ครับ อ๋อครับ
ถ้าไปหาเองขายเองมัน มันบ่ค่อยทัน
ครับ
ค่ะ บ่ค่อยทันลูกค้า ถ้าหาเองขายเองเพราะว่ามันได้บ่หลาย
อืม
จากคน เพิ่นจะไปหาเป็นครอบครัว
ครับ
ถึงจะได้หลาย นี่คือครอบครัวหนึ่ง เพิ่นจะหาได้ส่ำนี้ครอบครัวหนึ่งเพิ่นก็ได้ประมาณแบบว่าก็เลี้ยงชีพได้
อื ม ครับ
อาชีพคือหาผึ้ง
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ท่านผู้ชมสงสัยว่า คนที่หาผึ้งเนี่ยรู้ได้ยังไงว่าป่านั้นมีผึ้ง
ก็บางทีมันก็จะมีแบบว่าแม่เพิ่นออกมาแบบนี้ไหมคะ
มีรังผึ้งอยู่ อ๋อแม่มัน
แบบว่าตอมเกสรดอกไม้จ้ะแล้วเพิ่นก็จะเข้า
อ๋อ
ลองเข้าหาเบิ่ง
ครับ
ถ้ามันมีจั่งซี้เพิ่นก็ เพิ่นก็จะเห็นแบบว่า มัน มันจะเป็น มันต้องมีวิธีการ เวลาที่เราส่องแบบว่าในต้นไม้จั่งซี้ไหมคะ
ครับ
ถ้าคนที่ไม่รู้จักหาจริง ๆ หนูไปหาแล้วนะ เพราะว่า เพราะว่า หนูอยู่แค่นี้ก็ยังบ่เห็น
อ๋อ
ไปหาครั้งแรกในชีวิต แปลว่ามี จนแฟนบอกว่า ชน ชน ชนอิหยัง <chuckles> รังผึ้ง <chuckles> อยู่ข้างๆหนูยังไม่
อ๋อ
ไม่เห็นเลยนะ จนส่อง ส่อง ส่องจน
ครับ
อันนั้นไหมคะคือ
งั้นแสดงว่างั้นแสดงว่ารังผึ้งหลอกเรา อาจจะบังตาเรา
ก็น่าจะใช่ เพราะว่า ไปหาครั้งแรกนี่เฮาเฮาจะบ่ฮู้ที่อยู่ของเพิ่นว่าเพิ่นต้องอยู่ลักษณะใดแบบใด
อ๋อครับ ครับ
รังใหญ่นะแต่ว่าหาไม่เจอ
ครับ อ๋อ
ค่ะบ่แม่นว่า แต่ว่าก็อยู่อยู่แต่ว่ามันหาแนวใดก็หาบ่เห็น
ครับ
จนเพิ่นได้ซี้บอกว่านี่ถ้าแม่นถ้าถ้าถ้าไม่ใช่อันนี้คือบ่นั่นเพิ่นก็แต่ว่าไปหาก็บ่เคยถูกตอด
อ๋อ ครับ
จ้ะไปหาบ่เคยถูกตอดเลย
อืม ครับ ทีนี้อ่าถามนิดหนึ่งเนาะถามแบบไม่รู้ ที่นี่แฟนน่ะมีวิชาในการหาผึ้งไหม
ไม่ค่ะ
เอาแบบหาเพียวๆเลย
หาเพียวๆ เพราะว่าหนูไปอย่างนี้หนูก็ไม่มีวิชาอะไรนะหนูก็ไปกับเขา
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วเวลาที่ขึ้นสูงใช่ไหม
อืม
ถ้าถ้าตัวไหนที่มันที่แบบว่า มันหายเวลาที่ฝนสิตกจังซี่
อืมอืมอืม
มันมันหายจังซี่มันสิตอดเลย
ครับ
จ้ะแต่ว่าตอดนี่บวมเบิดเลยบวมแต่ว่าจะเจ็บบ่นาน
อ๋อ ครับ
จ้ะ
แล้วเวลาปัญหานี่แฟนนี่ใส่ชุดป้องกันหรือชุด
ไม่ค่ะแค่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวธรรมดา
ปกติเลยเสื้อผ้า อ๋อ แล้วคลุมหน้าคลุมตาไหม
ค่ะ ก็คลุมแต่เอาผ้าคลุมแดดเฉยๆ
ครับ
ค่ะก็ไม่ได้ไม่ได้บ่ได้บ่ได้ใส่ชุดคลุมบ่ได้ใส่ชุดหยังนอกจากว่าผึ้งหลวงถึงจะอันตราย
อืม
แต่ว่าผึ้งหลวงก็บ่ได้ใส่ชุดคลุม แต่ว่าต้องเฮ็ดครบผึ้ง
เออ ครับ
ต้องมีอยู่ประมาณ สามสี่ คนถึงจะเอาได้
อื
ค่ะ
ม
ถ้าคนแพ้ก็ต้องเข้าโรงพยาบาลด้วยกันแต่ว่าตัวนั้นคือจะราคาสูงมาก
ครับ โอเคครับ
ของเรา
ท่านผู้ชมครับ อ่า รังผึ้งที่อยู่เบื้องหน้าของน้องนี้ก็คือ อ่า มีราคาที่แตกต่างกันนะครับท่านผู้ชม อ่าอ่าหนูแนะนำเลยลูก แนะนำเลย
จะมีหัวละสองร้อยสองร้อยสองร้อยหัวละสามร้อยสามร้อยหัวละสองร้อยสองร้อยสองร้อยแล้วก็สองลังสองร้อยหัวละสองร้อยสองร้อยเพราะว่าอย่างนี้คือจะจับชุดคือชุดละสองร้อยสามลังสองร้อย
อืม ครับ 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 ครับ
สองลังสองร้อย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 ค่ะ
โอเคครับ อย่างอ่าสองรังเนี่ย เวลาคั่นน้ำผึ้งได้ประมาณเท่าไหร่
ได้ประมาณจะขวดแบนเล็กค่ะ
อ๋อแบบนี้
ตัวนี้จะเป็นแบนเล็ก
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นแบนเล็ก
ครับ
ค่ะจะได้แบนเล็ก
อืม
แต่ว่าความมาตรฐานมันก็จะต่างกัน
อืม
แล้วแต่ถ้าตัวนี้ตัวนี้สองลังนี้จะได้เกิน
อ๋อแสดงว่าน้ำผึ้งเยอะ
แต่ว่าเขาลังไม่สวยใช่ค่ะ
แต่น้ำผึ้งเยอะ
อาศัยใช่ค่ะที่เขาลังไม่สวย
อืม
ไม่สวยเราก็ต้องเราก็ต้องกดราคานิดนึง
ครับ
ค่ะตัวไหนที่ลังสวยเราก็ต้องขึ้นราคาอีกนิดนึง
ครับ
อย่างนี้
อ่า ทีนี้ขอความรู้นิดหนึ่งท่านผู้ชมอยากรู้ น้ำผึ้งแท้ป่ากับปลอม อ่ะ รสชาติเป็นไง ถ้าน้ำผึ้งแท้นี่คือเวลาเราทานไปไปแล้วเนี่ย เป็นยังไง
อันนี้หนูก็
ท่านผู้ชมอยากรู้
ก็ไม่เคยทานน้ำผึ้งปลอมเนาะเราก็กินแต่แบบนี้
เออ ครับ
ค่ะแต่ว่าของเรานี่แต่ละเดือนคือ กลิ่นมันจะต่างกันแต่ละเดือนแต่ละเกสรที่เขาออกมา
อืม
คือบางเดือนถ้าดอกพระพาออกหรือไม่ก็ดอกอะไรมันมันมีหลายเพราะว่ามีหลากหลายชนิด
ครับ
ค่ะเราจะระบุไม่ได้แต่ว่าแล้วแต่เดือนแล้วแต่เกสรถ้าเกสรเกสรดอกบักงิ้วบอกว่าเท่ากับดอกบักงิ้ว
อืม อืม
จะหอมมากเดือนห้า
ครับ
จะหอมละมุนจะต่างจะต่างมากเลยจากเกสรที่เขาเลี้ยงหรือว่าเขาเขามันต่างของเราคือมันของธรรมชาติ
อืม ครับ
ค่ะเราจะบ่งบอกไม่ได้
ทีนี้ เวลาเราทานเข้าไปนี้ มันรู้สึกมันจะบาดคอไหมหวานบาดคอไหม
หวานบาดคอแต่ว่าถ้าถ้าเราเป็นหวัดนะ
เออ ครับ
เรากินแล้วมันจะหวานบาดคอแต่ตื่นเช้ามามันจะชุ่มคอมันจะทำให้คอแห้ง
อืม เออ ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับอ่าตอนนี้ผมได้เลือกรังผึ้งกอละสองร้อยนะครับ ที่ให้น้องเขาคั่นใส่น้ำแต่ใส่ขวดจะได้ขนาดไหนครับ เดี๋ยวพี่เอาของนี้แล้วกันเนาะ
เอานี้เนาะ
โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูไปพร้อมๆผมเลยนะครับ เดี๋ยว
ดูวิธีการคั้น
น้องๆเขาจะ คั่น คั่นจากรังผึ้งใส่ขวดน้ำผึ้งสดๆนะครับท่านผู้ชมนะฮะ
มาม่าไม่มาเลย
ทีนี้รังผึ้งมันจะมีเยอะช่วงหน้าไหนครับ
ช่วงหน้าไหนเหรอคะน่าจะเป็นเมษาค่ะ
อืม อ๋อเมษา
ใช่ค่ะ
อืม แล้วแล้วช่วงหน้าหนาวหน้าหน้าฝนไม่มีใช่ไหมฮะ
หน้าฝนมีแต่จะมีแบบไม่มีน้ำ
อ๋อ
ค่ะจะมีแบบไม่มีน้ำ
อันนี้ก็เป็นความรู้อย่างหนึ่งครับท่านผู้ชมในการหาผึ้งนะครับ หรือจะเจอผึ้ง
เรามีขายทั้งปีแต่ว่าจะ
อ๋อ
น้ำจะไม่เท่ากัน
ครับ รังผึ้งที่มีมากในช่วงเดือนเมษาเนาะ
เมษาค่ะเมษาคือหัวน้ำเขาจะฉ่ำ
หรือ ครับ
แต่ว่าราคาจะสูงเหมือนกัน
อืม หรือที่เรียกว่าน้ำผึ้งเดือนห้าใช่ไหมฮะอ๋อครับท่านผู้ชมครับอ่าน้ำผึ้งเดือนห้านั้น
ใช่ค่ะ
ถ้าจะจริง ๆ แล้วราคาแพงมากนะครับท่านผู้ชมทีนี้เข้าเข้าสู่เดือนหกแล้วเนาะเดือนหกราคาก็คงลดลง
แต่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้าเขากักตุนแต่เดือนห้ามาหน้าฝนนี่ราคาสูงเหมือนกัน
อ๋อ ครับ ครับอ๋อ
จ้ะเพราะว่าเกสรตอนนั้นคือมันจะได้คุณภาพมาก
ครับ
ค่ะเพราะว่ามันจะไม่ถูกน้ำฝนมันจะได้คุณภาพ
ครับ
แต่ว่าถ้าถ้าหน้านี้แล้วมันถูกน้ำฝนแต่ว่าสีเขาจะต่างกับเดือนห้า
อืม อ๋อ
ใช่ค่ะเขาจะต่างกันเขาจะไม่เข้มจะไม่ค่อยเข้มแต่ว่าคุณภาพความหวานก็จะเท่ากัน
อ๋อ ครับ
ก็จะเท่าเท่ากันแต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาจะไม่ข้น
อืม
เขาจะไม่เหนียว
งั้นแสดงว่าเดือนห้าข้นเข้มกว่า
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่เดือนหกนี่คืออาจจางๆนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ตามเพราะว่าเจอฝนเจอโดนน้ำเนาะใช่ไหมฮะ
คะ
ที่ว่าน้ำฝนโดนโดนน้ำเดือนหกอ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วสีเขาจะเปลี่ยน
ครับ
สีเปลี่ยนแต่ว่าคุณภาพคือเกสรมันก็จะได้เท่ากันก็ไม่ต่างกัน
ครับ อ๋อท่านผู้ชมครับนี่ก็คือเป็นความรู้อย่างหนึ่งครับที่ท่านผู้ชมอ่าไม่เคยทราบนะครับผมเองก็เพิ่งทราบจากน้องเขาเมื่อกี้นะครับว่าน้ำผึ้งเดือนห้ากับเดือนหกนี้คือต่างกันแบบ ก็ไม่มากเพียงแต่ว่าความหวานก็เท่ากันแต่ รสชาติอาจจะเพี้ยนนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ก็คือเป็นน้ำผึ้งป่าเช่นกันนะครับ อ่าสาเหตุที่ ผิดแผกแตกจากเดือนห้านั้นก็คือเพราะว่าเดือนหกนั้นช่วงเดือนพฤษภามิถุนายนนั้นก็คืออ่าน้ำฝนได้ได้ได้โดนน้ำผึ้งตัวรังผึ้งเองนะครับ ก็อาจจะมีน้ำผสมอยู่ในรังผึ้ง ก็อาจจะทำให้ตัวน้ำเชื่อมน้ำผึ้งเองก็มีการผิดแผกหรือ สีอาจจะเปลี่ยนไป นิดหนึ่งนะครับแต่ก็เป็นน้ำผึ้งแท้จากป่านะครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวจะ น้องเขาจะพาอ่า คั่น จากรังสองรังนี้ว่าจะได้น้ำผึ้งขนาดเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม
ทำไมไม่เอาให้เต็มแบนนี้เลยคะ เพราะว่าแบนเล็กมันไม่มี
บอก
เอานี่ก็ได้เซตนี้หนูให้สามร้อยห้าสิบให้มันเต็มแบน
เออเอา อืม
ลดให้ เพราะว่าตัวนี้หัวน้ำมันได้
ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ <coughs> ลองบอกว่า <coughs> ให้เพิ่มอีกรังหนึ่งครับอาจจะได้เต็มแบนนี้ให้ดูนะครับว่าจะได้แบน อันนี้นะครับ นี่ขนาดแบน แบนกลางนะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมผึ้งสดๆนะครับ รังผึ้งนะครับ กระบวนการในการคั่นแบบสดๆนะครับท่านผู้ชม ตามที่ฉันตามที่ท่านผู้ชมได้ ดู ตามเฟซตามไลน์หรือตาม ช่องต่างๆนะครับ บางทีอาจจะไม่เห็น กระบวนการคั่นแบบบ้านนอกเรานะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูการคั่นน้ำผึ้งแบบสดๆนะครับ โดยที่ไม่ผ่านการกรอง หรือผสมแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม น้ำผึ้งไหลเยิ้มเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็ชมชิมนิดนึงนะครับ อือหือท่านผู้ชมครับ
แต่ละรังรสชาติก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะจะต่างกัน
อืม
อาจจะมีเปรี้ยวบ้าง แล้วแต่เกสร
น้ำผึ้งป่านะครับท่านผู้ชมหากท่านผู้ชมได้ชิมลิ้มลองนะครับ รู้สึกความหวานมันจะแตกต่างจาก น้ำผึ้งทั่วไปนะครับ
หวานแต่ของเรามันจะหวานหวาน หวานแบบชุ่มๆคอ
ครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม
จะไม่ค่อย เวลาที่เรากินอย่างนี้มันก็จะหวานมากแต่เวลานั้นตื่นเช้ามาอย่างนี้เราก็จะชุ่มคอ
อืม ครับ
เพราะว่าบ่นั้นหน้าหนาวจังซี่แม่ค่ะก็เป็นหวัดเป็นไอคือกัน
อืม
แต่ก็ต้องเอาน้ำผึ้ง
อ๋อ
ก็ต้องเก็บตุนไว้กินเหมือนกัน
ครับ ตอนนี้พ่อบ้านกำลังออกไปหาใช่ไหมฮะ
พ่อบ้านทำงาน
ทำงานอ๋อ
จ้ะเพราะว่าหน้าฝนแล้วหาหาของไม่ค่อยได้ จ้ะเข้าหน้าฝนแล้ว
อ๋อ ที่นี้ที่นี่ป่าที่ที่ที่พ่อบ้านไปหานี่คือแถวไหนมั่ง
ส่วนมากจะเป็นแถวแถวท่าตูมเรานี่แหละค่ะเขาจะไปไม่ไกลเพราะว่า
อืม บอก
ต้องกลับมารับลูกไปโรงเรียน จากโรงเรียน
อ๋อ ถ้าไกลสุดคือก่อนหน้านั้นที่ยังไม่เปิดเทอม
ก็ไปถึงชุมพลค่ะ ไปถึงชุมพลหรือไม่ก็
อืม
ถ้าไปฝั่งนี้ก็จะแถวหาดยาว
อืม
ไม่ก็สุวรรณภูมิ
โอ้โห
ไปหลายที่ค่ะ
ครับ
วันนั้นไม่ได้ไม่ได้พึ่งสักลังเลยไปไปหาดยาว แวะ
อ๋อ
<laughs>
ครับ
ไม่ได้พึ่งหายากปีนี้พึ่งหายากมาก
ท่านผู้ชมครับอย่างที่น้องเขานำเรียนเมื่อสักครู่นี้ครับว่าในการหาผึ้งนั้นไม่ใช่ได้หาได้ง่ายๆท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าเห็นป่าแล้วผึ้งแต่ละรังจะมีให้เราเห็นนะครับชมท่านผู้ชมเนื่องจากว่า ในเขตอ่าบ้านน้ำเขียวเนาะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
น้ำเขียวอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับก็มีการ อ่าหาของป่า จากรังผึ้ง มานานหลายปีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืม แต่หาทุกวันนะครับรังผึ้งก็ก็คงจะหมดตาม ตามกาลเวลานะครับ
ใช่
เอ่อผึ้งเองก็คงไม่สามารถที่จะ อ่าสร้างรัง ใหญ่ เพื่อรองรับ
ก็จะเล็กไปเรื่อยๆหน้าหนาวนี่ไม่มีรังใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ
อ๋ออ๋อนะครับ อืม
จะมีแต่รังเท่านี้
อ๋อ
รังเท่านี้
อืมอืม
จะไม่มีรังใหญ่เลย
ครับ อันนี้ถือว่าก็ใหญ่ พอสมควรเนาะ
ใหญ่ค่ะ ใหญ่
โอเคนะครับ อันนี้รังรังใหญ่นะครับท่านผู้ชมไปแล้วต่อมา รังที่สอง โหดูน้ำสิครับท่านผู้ชมครับ น้ำผึ้ง หากท่านผู้ชมได้ดูคลิปนี้แล้ว ก็อยากจะมาอุดหนุนน้อง ก็ มาได้นะครับท่านผู้ชมก็อยู่ริมทางระหว่าง ท่าตูมมารัตนะนะครับบ้านน้ำเขียว หมู่ที่เท่าไหร่เนาะ บ้านน้ำเขียวหมู่ที่
อันนี้คือ
<laughs>
เพราะว่าหนูอยู่บ้านสำโรงไงคะ
อ๋อโอเคครับท่านผู้ชมครับไม่เป็นไร ก็ เดี๋ยวหากท่านผู้ชมดูคลิปนี้แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ทิ้งที่อยู่ ข้างทางไว้นะครับเบอร์ของน้องเขาติดต่อนะครับ หากท่านผู้ชมจะสั่งน้ำผึ้งไว้ล่วงหน้า ส่งทางไปรษณีย์ไหม
ส่งได้ค่ะแต่
ครับ
ช่วงนี้จะแบบว่าจะกักตุนของไม่ให้เสียคือมีรถเย็นค่ะมีรถเย็นส่งแต่ว่าลูกค้าต้องออกค่าส่งเองอย่างนี้ค่ะเพราะว่าค่าส่งก็แล้วแต่น้ำหนัก
อืม ครับ ครับ
จากแต่ขั้นต่ำคือสามโลขึ้นไปคือ หนึ่งร้อยหกสิบบาท
ครับ
ค่ะสามโลขึ้นไป
ท่านผู้ชมครับน้องเขาบอกว่าเราต้องออกค่าส่งเองนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมคุ้มที่น้ำน้ำผึ้งเดือนห้าเดือนหกนะครับท่านผู้ชม ถึงแม้วันนี้นะครับอากาศจะร้อนนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร ผมได้พาท่านผู้ชมมาชิมช็อป น้ำผึ้งสดๆจากรังเดี๋ยวขอชิมรังนิดนึง อือหือท่านผู้ชมครับ ถ้าหากท่านผู้ชมได้มาเยี่ยมเยียนเที่ยวชมบ้านน้ำเขียว อย่าลืมแวะชมแวะชิมอารังผึ้งของร้านน้องเขานะครับ แล้วก็ร้านอีกอื่นๆที่อยู่ข้างทางประมาณสี่ห้าร้านนะครับ แต่ก่อนนี้เยอะไหมครับ ขายเยอะไหมแต่ก่อน
แต่ก่อนขายเยอะค่ะ เพราะว่าปีนี้คือ
อืม
ปีนี้ของมันไม่เยอะ
ครับ
คนเขารังผึ้งเขาหาไม่ค่อยได้ค่ะปีนี้ค่ะ
ครับ มีมีอะไรอยากจะฝากถึงท่านผู้ชมและ อ่า ที่อยู่ทางบ้านและลูกค้าไหมครับ
ฝากแวะอุดหนุนด้วยนะคะ ผ่านมาก็แวะชมแวะชิมได้ค่ะ
ครับ
แม่ค้าต้อนรับทุกคนนะคะ
ครับ ก็ตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้น้องเขากำลังบิดบิดน้ำผึ้งจากรังนะครับ เพื่อที่จะมาบิดเพื่อใส่ขวดนะครับท่านผู้ชม ว่าจะได้เต็มขวดไหมนะครับท่านผู้ชม
ได้
อืม น้องรับประกันว่าเต็มขวด ขวดแบนแน่นอนนะครับ ไม่ใช่ขวดหงทองนะครับท่านผู้ชม
<laughs>
อยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านไหมครับ ในฐานะคนหาผึ้งคนขายผึ้ง
<laughs>
คือบางทีน้องเขาก็กำลังอ่าบิดน้ำผึ้งอยู่นะครับท่านผมยังไม่สะดวก
ไม่ไม่เคยออกกล้อง
เออนานๆที่ได้ออกกล้องเนาะ
เริ่มต้นที่ได้ออกกล้อง
ท่านผู้ชมครับหากท่านผู้ชมผ่านไปผ่านมาอ่ารัตนะท่าตูมหรือมาจากจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ที่ได้ดูคลิปของผมอยู่ขณะนี้ก็อย่าลืมแวะอุดหนุนร้านร้านผึ้งของน้องเขาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ ก็สั่งทางไปรษณีย์ส่งทางไปรษณีย์ได้นะครับท่านผู้ชมเห็นครับท่านผู้ชม อันนี้ที่ที่ได้ขั้นมาแล้วนะครับท่านผู้ชมน้ำผึ้งนะฮะเห็นครับ อันนี้น้องเขากำลังเทน้ำผึ้งสดๆเห็นไหมฮะท่านผู้ชม ไม่มีผสมน้ำเชื่อมน้ำตาลหรือน้ำอะไรทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชม ผมรับประกันได้เลยครับ หากดูจากช่วงนี้แล้วรับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับท่านผู้ชมน้ำผึ้งเต็มขวดเต็มเลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นั้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมเลยครับสำหรับคลิปหน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวชมชิมช็อปที่ใดนั้น ติดตามได้ในช่องนี้นะครับอ่าหนูมีมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมไหมครับ
ฝากติดตามช่องพี่เขาด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ ก็นะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้น้ำผึ้งน่าจะเกินนะครับ ดีดีอาจจะได้สักสองสองแบรนด์นะครับท่านผู้ชม ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมทางช่องของผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมเลยครับสำหรับวันนี้ต้องขอว่าสวัสดีครับ